ชอบก็จัดประหยัดทำไม สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับโจโตอินอีกเช่นเคยครับ และวันนี้ครับน้องโจอยู่ที่ Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาพระราม ห้า ครับ ขออนุญาตนำเสนอครับ เจ้าตัวกระบะครับ สี่ ประตูเกียร์ออโต้ครับ ตัวนี้เรียกว่ารุ่น เอ็กซ์ แอล เอส ครับ เครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็น สองจุดศูนย์ ครับ เทอร์โบเดี่ยว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าครับ สี่ร้อยห้า แรงบิดครับ ตัวนี้แต่งแบบนี้นะครับ น้องโจจัดให้ดาวน์นะครับ ศูนย์ บาทนะครับสำหรับลูกค้านะครับ พนักงานบริษัทนะครับ ราชการนะครับ รัฐวิสาหกิจนะครับ เครดิตดีนะครับ จัดไปเลยนะครับ ศูนย์ บาทอ่าพร้อมแต่งแบบนี้ให้ด้วยนะครับ ศูนย์ บาทแต่งแบบนี้ได้อะไรไปดูกันครับ ด้านหน้าครับน้องโจจัดให้นะครับ เป็นครอบไฟหน้านะครับ ตัวนี้นะครับ หล่อๆแบบนี้เลยพร้อมตัวอักษรอะคริลิกครับ ด้านหน้าใส่เป็นกระจังวิกเตอร์นะครับ ลูกค้าก็สามารถเลือกกระจังแบบที่ลูกค้าชอบได้นะครับ ด้านล่างครับ ตัวนี้จะเป็นชุดวิกเตอร์ครับ วี สอง นะครับทำสีดำเงานะครับ ตัดบลอนด์นะครับ ก็จะหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ชอบแบบไหนแต่งให้ได้แบบนั้นเลยครับ ด้านข้างครับ พร้อมซุ้มล้อตรงรุ่นของวิกเตอร์นะครับ ตัวซุ้มล้อวิกเตอร์จะออกเป็นเหลี่ยมๆหน่อยนะครับ ถ้าเป็นพวกแรปเตอร์จะเป็นมนๆนะครับ พร้อมแม็กครับ คันนี้นะครับใส่ขอบ ยี่สิบ นะครับ รัดด้วยยางซุมแม็กนะครับ ตัวนี้จะเป็นของ Galaxy นะครับ segment นี้ไม่ต้องยกนะครับผม warranty อยู่ครบนะครับ ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่นกิโลนะครับ segment นี้เงียบด้วยครับ อ่า นะครับ ด้านข้างครับก็จัดเป็น คิ้วกันศาสตร์ให้ครับ พร้อมเบ้ามือนะครับ เป็นดำด้านนะครับ หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านในนะครับผม อ่า ตัวนี้นะครับจะเป็นนะครับพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วนะครับ อ่า นะครับ ตัวนี้หน้าจอนะครับ สิบ นิ้วนะครับ เกียร์ออโต้ หก สปีดนะครับ เป็นแบบหน้าจอ touch screen ด้วยนะครับ หล่อๆแบบนี้เลย ไมค์ไมค์นะครับจะเป็นแบบดิจิตอลครับ อืม พร้อมเบาะหนังมาจากโรงงานนะครับ ตัวนี้มีแอร์แบ็กในเบาะด้วยนะครับผม มาส่วนด้านหลังครับ จัดให้นะครับเป็น roll bar นะครับ ปกติเขาจะใส่ทรงปืนกันอยากได้เรียบหรูเลยใส่เป็นของ Wildtrak ให้นะครับ ตัวนี้เป็นของ Wildtrak แท้เลยนะครับผม ด้านหลังครับ ไฟท้ายสวยๆนะครับ น้องโจจัดให้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ แบบ full เลยนะครับ พร้อมครอบนะครับ ฝาท้ายนะครับ เอฟ โอ อาร์ ดี ตัวอักษรอะคริลิกนะครับ จัดเต็มระบบเลยนะครับ กล้องหลังนะครับ มีให้หมดเลยนะครับ ถ้านะครับลูกค้านะครับท่านใดนะครับสนใจแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทนะครับ ราชการรัฐวิสาหกิจศูนย์บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นแคมเปญพ่อค้าแม่ค้านะครับ หรือว่าอาชีพอื่นๆนะครับ ดาวเริ่มต้นพร้อมแต่งแบบนี้ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ศูนย์บาทผ่อนประมาณ หมื่นสองพัน นะครับ จัดให้แบบนี้เลยสำหรับโปรพิเศษถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อน้องโจโตอินได้เลยนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สอง สี่ สอง หก ห้า สาม นะครับ น้องโจอยู่ที่ Ford อาร์ เอ สาขาพระราม ห้า นะครับ เข้ามาหาน้องโจได้นะครับ แคมเปญแบบนี้ลูกค้าได้ออกรถกับน้องโจนะครับ ได้ร่วมทำกิจกรรมนะครับ เรามีแจกกองทุนให้น้องๆนะครับ ทุกๆเดือนนะครับ ตามโรงเรียนนะครับ ทุนการศึกษาสำหรับเด็กนะครับ แล้วมาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ อ่า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ